โอ้จิงป๊ะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการโอ้จิงป๊ะนะครับ ก็ จะมารีวิว เกี่ยวกับกล้องมือใหม่นะครับ ของคนที่ กำลังจะหัดทำ YouTube นะครับ แต่ว่า มีงบน้อยนะครับ ก็ผมได้ทำการ หาข้อมูลนะครับ แล้วก็ ดูในแฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ตาม YouTube นะครับ ว่ามีตัวไหนที่แนะนำได้บ้างนะครับ ก็ได้เจ้าตัวนี้มาครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ได้เจ้าตัวนี้มาครับ เป็นeken นะครับ H9R Plus นะครับ กล้องเป็นระบบ 4K นะครับ ก็ มีความชัดระดับ 14 ล้าน MP นะครับ ก็ มาดูตัว กล้องกันเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บ สวยนะครับ สวยมาก แล้วก็คือ เจ้า Eken เนี่ยนะครับ ออกมาเนี่ยหลายตัวมากที่ผมนั่งดูนะ คือผมกำลังชั่งใจ Eken กับเจ้า GoPro นะครับ ก็ เป็นคลิปแรกๆด้วยนะครับ ก็เลย งบน้อยด้วยนะครับ ก็เลยจัดเจ้าตัวนี้มา สวยนะครับ ดูนะครับ โอเค ก็มาดูตัวข้างในนะครับ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็น กันน้ำนะครับ 100% ครับตัวนี้จะเป็นตัวกล้องของเรานะครับ 4K นะครับ ก็ผมสร้างมาในราคา 2,500 บาทนะครับ แถมเมม 64 จิกมาด้วยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นตัวกล้องนะครับ จะแยกไว้ก่อนนะครับ ตัวกล้องแล้วก็มาดูในกล่องกันครับว่ามีอะไร ก็ พี่ๆท่านอื่นนะครับ อาจจะ เคยดู หลายๆคนรีวิวไปแล้วนะครับ ก็ จะ รู้ในส่วนของสเปคนะครับ ผมก็ไม่ค่อยแม่นนะ แต่ว่า คือ ดูแล้วอะไรแล้วนะครับ ของ Eken แล้วก็เทียบของตัวอื่นสำหรับผมนะครับ ในความคิดของผมนะครับ ผมว่าเจ้า eken H9R Plus เนี่ย น่าจะ คมชัด นะครับ ก็ นี่ครับในส่วนของ Memory Card โอเคครับ ก็ไม่พูดมากเดี๋ยวคลิปมันจะยืดยาวนะครับ ก็ในนี้ก็จะเป็นส่วนของของแถม เยอะมากนะครับ เยอะจริงๆ ก็ลองไปสั่งกันได้นะครับใน Shopee ใน Lazada นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะ ไปลองถ่ายนะครับ แล้วก็ จะมาลอง ลงให้รับชมอีกทีนะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันท้ายคลิปนะครับ ว่า เจ้า eken H9R Plus เนี่ยจะเป็น ตัวเลือกของ ทุกๆคนได้หรือเปล่านะครับ กดหนึ่งทีนะครับ ก็จะเปิดเครื่อง นี่ครับ ก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะไปลองถ่ายมานะครับ แล้วจะมาลองให้ชมภาพกันอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับ ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นรูปถ่ายนะครับ ที่ผมได้ถ่ายจากกล้องตัวนี้นะครับ eken H9R นะครับ ก็เพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านผู้ชมนะครับ ต่อไปไปชมคลิปที่ถ่ายทำกันเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับกล้องตัวนี้ ก็ประกอบการตัดสินใจของท่านผู้ชม ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ